ท่านผู้ชมครับหลังจากที่พยายามตามหามานานว่าชีวิตที่เกิดวิกฤตนั้นเนี่ยเราจะใช้ชีวิตไปในทิศทางไหนและเราจะทำอาชีพอะไรดีตอนนี้พี่วิทย์เริ่มที่จะมองเห็นโอกาสทางธุรกิจแล้ว
ครับ
ต้องเรียกว่าธุรกิจของ Giffarine เนี่ยมีคนเล่าให้ฟังจะปีหนึ่งอยู่แล้วนะครับแต่เพิ่งตัดสินใจที่จะลองไปประชุมดูทำไมถึงตัดสินใจไปประชุมทั้งๆที่เขาชวนมาตั้งนานแนะนำมาตั้งนานไม่ไปเลย
ครับผม ครับผม เหตุผลเดียวเลยคือเรื่องแรกเกรงใจ
ครับเกรงใจ
ผู้ที่มาชวนนะเพราะว่าเขาก็เป็นเพื่อนบ้านที่ดี
ครับ ครับ
นะแล้วก็มีน้ำจิตน้ำใจช่วยเหลือเรามาตลอดนะ
ครับ
ตั้งแต่สมัยที่คุณแม่ยังอยู่นะ
ครับ
ก็เลยไปฟังประชุมก็คิดว่าถ้าเกิดมันไม่ดียังไงหรือดีไม่ดียังไงก็คงจะสมัค
ครับ
รไว้แล้วก็คงไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ คือเราก็ไปฟังบังเอิญได้ฟังแผนธุรกิจที่ค่อนข้างชัดเจนจากอาจารย์วีรยุทธ์นะครับ
ครับ ครับ
ก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีได้
ครับ
แต่ก็ยังไม่กล้าฝันใหญ่ยังไม่คิดอะไรมากคิดแต่ว่าเราไม่มีทุน
ครับ ครับ
ก็เคยสัมผัสธุรกิจระบบนี้มาก็ต้องใช้ทุนพอสมควร
ครับ
แต่เราไม่มีทุนเราไม่มีศักยภาพทางด้านการจัดการด้านการเงินอะไรทั้งสิ้น
ครับ
รู้อย่างเดียวว่าถ้าขายของได้ก็น่าจะได้กำไรหรือได้ค่าคอมมิชชั่น
ครับ
ก็ตัดสินใจลองมาศึกษาดูครับ
ฮะ
ลองมาศึกษาด้วยความยังไม่มุ่งมั่นเลยนะฮะ
อ่าฮะ
รู้แต่ว่าทำงานแล้วมีเงินมีรายได้
ครับ
ก็จะเลี้ยงตัวเองให้ได้นะครับช่วงนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงวิกฤตที่กำลังจะขายบ้านพอขายบ้านได้เสร็จปั๊บก็ตัวเองก็ต้องย้ายออกจากที่นั่น
ครับ
แล้วก็ไปอยู่ไกลจาก upline นะต้องยอมรับว่า มีความคิดอยู่อย่างเดียวว่าถ้าเกิดเราต้องการจะขายของได้เราต้องรู้จักสินค้า
ครับ
จำเป็นจะทำยังไงล่ะไปเริ่มต้นจากการฟังสินค้าที่ศูนย์ธุรกิจ
ครับ
นะก็มีความรู้สึกว่าถ้าเราจะขายของได้ต้องเข้าศึกษาเรียนรู้เยอะๆ
อืม
upline ก็ชวนไปโรงแรมอินทรา
ครับ
ไปประชุมฮะไปประชุมที่โรงแรมอินทราก็เข้าไปฟังที่ห้องดาวดวงใหม่สมัยนั้นนะครับหมอท่านก็บรรยายเรื่องที่มาที่ไปของธุรกิจช่องทางของการทำรายได้จากธุรกิจ
ครับ
MLM หรือว่าเครือข่าย
ครับ
มีความรู้สึกแปลกใจปนประทับใจอยู่ข้อหนึ่ง คือ ผมเคยฟังธุรกิจเครือข่ายมาเยอะ
ครับ
หลายบริษัททุกคนจะพูดถึงเรื่องรายได้เงินล้าน
ครับ
ความสำเร็จที่รวดเร็ว
อืม
กับชีวิตที่มั่งคั่งมั่งมีสีสุขเป็นความใฝ่ฝันที่ทุกคนก็อยากจะเป็น
ครับ ครับ
แต่พอฟังคุณหมอนลินีท่านกล่าวท่านกลับพูดถึงเรื่องของความสุข
อืม
ท่านกลับพูดถึงเรื่องของความรู้สึกที่มันไม่จำเป็นว่าเราจะต้องไปทำอะไรที่มันมากมายจนเกินไปขอให้เรามีความสุข
ครับ
ขอให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น
ครับ
นะฮะท่านกลับไม่สอนให้เราคิดที่จะเป็นมหาเศรษฐีแต่สอนให้เรารักในการทำงานอย่างเงี้ย
ครับ
ก็มีความรู้สึกแปลกใจมันไม่เหมือนที่อื่นแล้วก็มีความรู้สึกว่า
อืม
ถ้าเกิด คือตอนแรกยังไม่เชื่อนะฮะมาฟังหลายครั้ง
ครับ
ก็มีความรู้สึกว่าแต่ละครั้งที่ท่านพูดท่านก็ยังยืนยันคำพูดเดิม
ครับ
ก็มีความรู้สึกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริง Giffarine น่าจะเป็นอาชีพได้
ครับ
นะก็เลยตัดสินใจทำแต่ว่าตอนที่ทำเนี่ยก็เหมือนวิกฤตมันยังไม่หมดครับมันก็มีวิกฤตเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
ครับ
หนี้สินก็ยังอยู่นะชีวิตก็ยังไม่มีความสุข
ครับ
สินค้าตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะก็มีสินค้าของใช้ในครัวเรือนอาหารเสริมอีกไม่กี่รายการ
ครับ
สิ่งที่ผมทำได้ก็คือผมใช้สินค้าเท่าที่ผมอยากจะใช้
อือฮึ
แล้วก็เอาสินค้าที่มีอยู่นั่นแหละครับเป็นตัวอย่าง
ครับ
นะครับหิ้วใส่ตะกร้าแล้วก็เดินบ้างขึ้นรถเมล์บ้าง
ครับ
ไปหาคนที่รู้จักส่วนใหญ่คนรู้จักก็เหมือนกับคนไม่ค่อยรู้จักแหละ
เดี๋ยวนะพอตัดสินใจทำปั๊บเนี่ยหมายความว่า สิ่งที่ทำได้ตอนนั้นก็คือเราไม่มีรถส่วนตัว
ไม่มีรถ
เราก็ใช้บริการรถสาธารณะรถโดยสารสาธารณะไป
ใช่ครับ
เริ่มต้นทำความรู้จักสินค้าแล้วก็ หาเขาเรียกว่าแนะนำคนเนี่ยเราเริ่มจากกลุ่มไหนอะฮะ
แนะนำคน จริงๆเหมือนกับไปเริ่มกลุ่มคนที่รู้จักเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยอยากจะคุยกับเรา
อา
เราก็ไปเริ่มกับคนไม่รู้จัก
ครับ
นะอย่างเช่นทานก๋วยเตี๋ยวที่ไหนหรือว่าอะไรก็พยายามจะแนะนำให้เขารู้จักผลิตภัณฑ์ Giffarine
ตรงนี้เนี่ยครับท่านผู้ชมผมจะบอกว่าพี่วิทย์เนี่ยจะไม่เหมือนคนอื่นตรงที่ว่าสังคมเดิมของเราเนี่ยเราแทบจะไม่ได้มีโอกาสกล้ำกลายเข้าไปเลย
ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้เป็นสังคมใหม่เป็นคนที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนแต่พี่วิทย์สามารถที่จะผูกสัมพันธ์คือหมายความว่าแนะนำตัวเองได้อย่าง
ใช่ครับ
เป็นธรรมชาติและไม่ได้ทำให้เขารู้สึกวิตกกังวลหรือ
ใช่ครับ
ตกใจแต่อย่างใด
ครับ
ใช่ไหมครับ
หลักคิดของผมคือผมเป็นคนคิดอย่างนี้ฮะ สมัยก่อนที่ทำงานมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่เวลาอยู่กับลูกค้าปัญหานั้นไม่เกี่ยว
ครับ
หน้าที่ก็คือเราจะทำอย่างไรให้ลูกค้าสนใจสินค้าที่เรานำเสนอ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่จะเกิดขึ้นยังไงก็แล้วแต่ผมก็จะพูดถึงในสิ่งที่ดีของผลิตภัณฑ์ของผมเป็นหลัก
ครับ ครับ
นะแล้วก็แนะนำไป
ครับ
คือไม่ต้องไปคิดอะไรมากเรารู้ว่าที่เราต้องทำอะไร
เมื่อกี้บอกว่าไปทานก๋วยเตี๋ยวก็คุยกับเขาไปซื้อของก็คุยกับเขาแล้วได้ผลไหมฮะ
ก็คุย เรื่องกิฟฟารีน ได้ผลนะก็มีสนใจบ้างไม่สนใจบ้าง
ครับ
คือบางครั้งกลับบ้านดึกๆก็มีนะครับประชุมเสร็จแล้วแวะไปหาแล้วแวะไปหาผู้มุ่งหวังก็จะไปร้านก๋วยเตี๋ยวนะเขาก็นัดไป
อืม ครับ
ขันหน้านวดหน้าซึ่งจริงๆแล้วเขาทั้งวันเขาขายของจนเหนื่อยเขาก็มีเวลาว่างๆแค่หลังจากเลิกร้าน
ครับ ครับ
ก็ประมาณสักตีหนึ่งตีสองเราก็
ครับ
ต้องไปขัดหน้านวดหน้าประมาณตีหนึ่งตีสอง
เดี๋ยวเราเป็นผู้ชายแต่ว่าเราก็ไปขัดหน้านวดหน้าให้เขาแล้วเราไปฝึกปรือวิทยายุทธวิชาเหล่านี้
ครับ ใช่ครับ จากศูนย์เลยครับ
จากศูนย์เลย
จากศูนย์จากวิทยากรบริษัทนะฮะแล้วก็จากตัวผลิตภัณฑ์เองก็ช่วยได้เยอะ
แล้วไม่เคอะเขินเหรอครับ
มันก็เขินนะฮะแต่ว่ามันนั้นคงเขินอะไรมากไม่ได้เพราะรู้ว่ามันเป็นช่องทางที่จะทำรายได้
ครับ ดูบุคลิกของเรากับการที่เราจะไป ขอโทษนะฮะ
ครับ
เรารู้จักสินค้าที่มีคุณภาพแต่พอเราจะไปลองขัดหน้านวดหน้าให้คนอื่นนี่พี่วิทย์ถือว่าใจเด็ดมากนะ
ครับ ครับตอนนั้นไม่มีผู้ช่วยฮะ
ครับครับ
ต้องทำเองเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยตัดสินใจทำแล้วก็ไม่คิดอะไรมาก
ครับ จริงๆแล้วมันไม่ใช่งานที่น่ารังเกียจหรอกครับเพียงแต่ว่าเป็นงานที่ถ้าบางคนเนี่ยเขาเรียกว่าก้าวข้ามไม่ผ่านกรอบความคิดบางอย่างเนี่ยเราจะเดินต่อไปไม่ได้แต่พี่วิทย์ตัดสินใจ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ก้าวข้ามผ่านกรอบทางความคิดบอกเอ้ยไม่เห็นเป็นไรก็ในเมื่อเรามีกิจการและนี่คือสินค้าของเราเราเป็นเจ้าของสินค้าของเราเราจะไปนวดหน้าให้คนที่ชอบสินค้าของเรามันจะเป็นอะไรไป
ใช่ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
พี่วิทย์คิดแบบนั้น
ใช่ครับ
และเป็นยังไงครับพอชีวิตเริ่มต้นออกสตาร์ทดำเนินไปสักพักหนึ่งเนี่ยขยายงานช่วงนั้นหนี้สินก็ยังมีอยู่
ยังมีอยู่ฮะ
ครับ
รายได้ส่วนใหญ่ก็เอาไปกินไว้ใช้
ครับ
หนี้ก็เจรจาพักหนี้กันไป
ครับ
นะว่าเรายังอยู่เราคงไม่ได้ไปไหน
ครับ
ก็ถึงยังไงถ้าเรายังมีชีวิตอยู่คงได้ใช้หนี้กัน
ครับและพอเราทำงานไปเรื่อยๆ
ครับ
ชีวิตการทำงานใน Giffarine เป็นยังไงบ้าง
ก็ช่วงแรกๆลุ่มๆดอนๆพอสมควรครับอาจารย์คือไอ้จากที่เราไม่มีทุนเริ่มต้นคืออย่าว่าแต่ทุนจะไปทำธุรกิจอะไรเลยครับแม้กระทั่งทุนดำเนินชีวิตก็ลำบาก
ครับ
รายได้ที่เกิดขึ้นช่วงแรกๆก็เป็นแค่หลักพัน
อืม ครับ
นะแล้วเราต้องใช้ชีวิตทั้งเดือน
ครับ
แล้วก็เงินก้อนเดียวกันมันก็ต้องหมุน
ครับ
นะครับไว้ซื้อสินค้าส่งให้ downline ให้ลูกค้าบ้าง
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็มีอยู่ครั้งหนึ่งเคยเล่าให้ฟังนะครับอยากจะเล่าซ้ำคือในช่วงชีวิต ที่กำลังสับสนนะครับว่าเราจะไปหางานทำด้วยหรือทำ Giffarine ดีหรือยังไงดี
ครับ
นะครับก็ไปซื้อสินค้าจะไปส่งของให้กับผู้มุ่งหวังให้กับผู้บริโภคของเราเนี่ยนะครับ
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วก็อยู่ห่างไกลศูนย์พอสมควรผมก็ ซื้อสินค้าหมดไป 2,000 กว่าบาทก็จะไปส่งเขาแล้วก็แน่นอนครับมันก็เหลือค่ารถเมล์สำหรับเดินทางไปแต่เดินทางกลับเนี่ย
ครับ
คือต้องไปเก็บเงินเขาก่อน
เรากะว่าเอาสินค้าไปให้เขาเขาจ่ายสตางค์ให้เรา
แล้วก็กลับบ้านได้
เราก็กลับบ้านได้
ครับแล้วก็เป็นเวลาที่ค่อนข้างดึก ก็ไปถึงปรากฏเขาไม่อยู่บ้านเขาไปต่างจังหวัด
อืม
แล้วก็มีลูกเล็ก
สมัยนั้นเราก็ยังไม่ได้โทรไปนัดหมายอะไรเขาใช่ไหมฮะ
ๆไม่หรอกครับเพราะว่าคิดว่าไงก็อยู่อยู่แล้วเพราะเขาเป็นคนสั่งสินค้าเรา
ครับ ครับ
แต่ว่าเขามีธุระด่วนต้องกลับต่างจังหวัดนะทางสามีภรรยาไม่อยู่แล้วก็มีลูกเล็กๆอยู่แค่ไม่กี่ขวบอะฮะ
ครับ ครับ
7-8 ขวบ
ครับ
ซึ่งเด็กเขาก็คงไม่มีสตางค์จะให้เราอะ
อืม
นะ 2,000 กว่าบาทก็คือเราก็ต้องฝากของไว้
ครับ
รถก็ไม่มีกลับ
อืม
ก็ระยะ
ผมนึกภาพตามแล้วนะผมว่าคงน่าตกใจเหมือนกันนะ
ครับผม
ที่เอาของไปมีมูลค่าพอสมควรไปถึงเขาไม่อยู่
เขาไม่อยู่
พี่วิทย์ทำไง
เดินกลับบ้านเขา
เดินกลับบ้าน
ระยะทางจากบ้านเขามาที่พักผมก็7 กิโล
ตอนนั้นมันไม่มี
ไม่มีประมาณ
ไม่
4-5 ทุ่ม
ครับ
ก็ต้องเดินกลับพร้อมกับ ถังสินค้าถังที่ใช้สินค้าสาธิตนะฮะ
ครับ
ก็ต้องหิ้วกลับมาด้วย
ครับ
แล้วก็คิดว่า แต่ระหว่างที่เดินกลับมันก็ได้คิดบางเรื่องนะอาจารย์คือมันก็ได้คิดความคิดเข้ามาเยอะฮะตอนนั้น
ครับ
ทำไมต้องลำบากขนาดนี้ชีวิตทำไมต้องมาเป็นขนาดนี้ เราคงมีเวรมีกรรม
ผมเข้าใจสภาพเลยนะว่าถ้าเรากำลังเดิน7กิโลโดยที่ไม่มีสตางค์ติดตัวเนี่ย
ครับ
ชีวิตตอนนั้นมันคิดได้หลายอย่างมาก
คิดอะไรคือพรุ่งนี้จะอยู่ยังไงอะไรเงี้ยคือมันคิดได้หลายอย่างพรุ่งนี้ถ้าจะไปประชุมจะไปยังไงถ้าจะไปหาลูกค้าจะไปยังไงมันคิดสารพัดคิดนะ
อืม อืม
เดินกลับไประหว่างที่เดินทางกลับนะในที่พักรถโดยสารนะครับก็จะมีคนจรจัดอยู่คนหนึ่งเขานอนอยู่
ครับ
ซึ่งผมเดินทางเส้นนี้ถนนเส้นนี้ประจำก็จะเห็นคนคนนี้ประจำผมกลับมีความคิดอีกแบบหนึ่งคือระหว่างสงสารเขากับสงสารตัวเองเนี่ยผมก็ในความคิดนั้นผมสงสารตัวเองอยู่แล้วล่ะ
ครับ ครับ
แต่ผมมองผู้ชายคนนี้เขาบอกถ้าคนแบบนี้ยังมีชีวิตอยู่ได้ผมน่าจะรอดได้
อืม
มันเกิดความคิดนี้แวบเข้ามาว่า ถ้าเขายังอยู่ได้นะ เป็นปีๆเนี่ยโดยที่เขาไม่มีบ้านจะอยู่เนี่ย เราน่าจะอยู่ได้เราน่าจะรอดได้เพราะเราน่าจะมีอะไรมากกว่าคนนี้
ครับ
ก็ ตอนนั้นไม่ตัดสินใจอะไรครับคิดอยู่อย่างเดียวว่าเอางี้ละกันถ้ามี Giffarine และเป็นธุรกิจที่ดีแล้วอยู่ตรงหน้านี้แล้วเนี่ย มัน คิดแบบในใจนะฮะมันจะสักเท่าไหร่กันเชียวเราก็สู้เอาให้ได้แล้วกัน
ครับ
อย่างน้อย Giffarine น่าจะเป็นอาชีพที่ทำให้เราฟื้นตัวและมีชีวิตที่ดีได้
ครับอย่างน้อยที่สุดคนอื่นเขาขนาดไม่มียิ่งกว่าเรายังอยู่ได้เลย
เขายังอยู่ได้ผมกลับมีความสุขแล้วก็มีกำลังใจที่จะเดินต่อ
ครับ ครับครับ
เช้าขึ้นมาก็ แค่ไปหยิบยืมเงินเพื่อนบ้านบ้างอะไรบ้างก็ไปทำงานต่อได้แล้วครับ
ครับ
นั่นคือเหตุผลที่ทำให้ผมมีความรู้สึกว่าผมกลับได้โอกาสมากกว่าที่จะเอาวิกฤตมาเป็น เครื่องทับถมความคิด
ครับ
กลายเป็นโอกาสที่ดีครับ
ท่านผู้ชมครับทันทีที่เกิดวิกฤตเนี่ยความคิดนี่เป็นเรื่องสำคัญนะครับใครที่มี
ครับ
positive thinking ความคิดในเชิงบวกเนี่ยวิกฤตนั้นจะแปลเปลี่ยนกลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่มหาศาล แต่ถ้าใครก็ตามที่เจอวิกฤตแล้วเนี่ยคิดบวกไม่เป็นแต่กลายเป็นคนที่คิดลบ
ครับ
แน่นอนที่สุดนะครับว่า negative นั้นก็กลับกลายเป็นคมดาบคมหอกที่กลับมาทิ่มแทงได้อย่างมหาศาลเช่นกันเดี๋ยวในช่วงหน้าเราจะมาคุยกันต่อนะครับหลังจากที่ตกผลึกทางความคิดแล้วเนี่ยพี่วิทย์ตัดสินใจที่จะสร้างเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ให้กับชีวิตของตัวเองอย่างไรบ้างในช่วงนี้ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ที่สนับสนุนรายการของเรานะครับนั่นก็คือผลิตภัณฑ์น้ำหอม
ครับ
Giffarine Signature Sweet Blossom เพิ่มความหอมสดชื่นและความมั่นใจตลอดทั้งวันให้กับเราครับ